ให้น้อยเนี่ยแม่
สวัสดีค่ะ
เออแม่นอยู่
พ้อกันกับแม่ต้อยแม่เตี้ย เจ้าอย่ามาแทรกโฆษณา
สวัสดีค่ะผู้ใดผู้ใดสวยก็กัน
หาย หายหน้าหายตาไปหลายมือพี่น้อง จนว่าได้ไปนำเอาฮอดบ้านค่ะ บ่นำกับบ่มา ศูนย์ ศูนย์ให้เสี่ยว ปากันถิ่มสองมือสามมือ
โอ้ยพักผ่อนสมองซื่อๆดอกค่ะ
อันนำหาว่าสัตว์จนว่าได้ไปนำเอาฮอดบ้าน ว่าแม่นเราไปใส่มาใส่
พักผ่อนสมองค่ะพักผ่อนสมอง
มื้อนี้ก็เข้าครัวคือเก่าล่ะค่ะเข้าครัว
ค่ะ
นำกันกับแม่เตี้ยมื้อนี้อยู่สองคนสามคนกับคุณยายนวลเนาะค่ะ
เตรียม เตรียมเมนูอยู่ค่ะเตรียมเมนูอยู่
มื้อนี้คุณยายนวลเพิ่นก็มานั่งให้กำลังใจคือเก่าล่ะค่ะบ่แม่นนั่งให้กำลังใจเพิ่นเฮ็ดของมักเพิ่นพู้นพี่น้องเพิ่น
ซุปบักเขีย
ซุปบักเขือว่าซั่น คุณยายนวลเพิ่นมักของอาหารอีสานอีสานเนาะค่ะ
มะเขือหลายกระดอกก็เลยสิต้มซุปสิ
อัน
ปลามีได้แม่ ซุปใส่ปลาอยู่บ่ปลา
ไปหยัง
ไม่ใช่ล่ะ
ดุกนั่นอยู่ในหั่น
เออเดี๋ยวเอามาต้ม
เอามาให้เรานำเนี่ย
ตักบักเขือออกก่อน
อืม
อันมีปลาดุก
ต้มใส่ตลอดเตี้ย
เดี๋ยวหนูไปเมืองก่อน
ค่ะ
นี่น่ะมาในครัวตลอดล่ะเป็นหมู่ลูกหลานเจ้า
เป็นหมู่ลูกหลานอยู่นี่ล่ะค่ะ คุณยายนวลก็ได้ อัน แบบว่าลูกหลานเฮ็ดอาหารไทยเนาะค่ะ เป็นผัดๆทอดๆคุณยายเพิ่นก็กินแบบอาหารอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็มาเฮ็ดกินเอาเองเพิ่นบ่ได้ยากกันแม่ครัวน่ะยากนำแม่เตี้ยแม่ต้อยเด้อค่ะเพิ่นแฮงมักเฮ็ดคุณยายนวลเพิ่นมักเฮ็ดอาหาร
ใส่ตัวหนึงเลยเตี้ย
จ้ะ
ไปใส่หลาย ใส่น้ำกันเลย
จ้ะอันนี้เฮาก็จะมาอยู่ในครัว
เดี๋ยวเที่ยง
เนาะค่ะ อยู่ในครัวกับคุณยาย กับคุณยายนวลกับแม่ต้อยแม่เตี้ยเนาะค่ะ ส่วนแม่ต้อยกับแม่เตี้ยก็จะเฮ็ดอาหาร สู่ทีมงานกินคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่า เฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ หายหน้าหายตาไปโดนแม่เตี้ยก็ได้ ได้ไปนำเอา
บ่ได้หายเด้ อ
ทีมงานก็หลายก็เฮ็ดกินหลาย
ค่ะ เฮ็ดกินหลายค่ะก็อยู่นี่ล่ะอยู่ในครัวนำกันนี่ล่ะค่ะมื้อนี้
ยายบ่ได้เฮ็ดดอกยายเฮ็ดต่างหาก
คุณยายเพิ่นเฮ็ดกินของเพิ่นต่างหากค่ะเพิ่นว่าเพิ่นกินอาหารนั่น อีสานอีสานบ้านเฮาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไปสู่ยายทวดกิน
ปิดบ่นี่
ติดอยู่แม่ มื้อนี้เฮาก็สิได้เมนูอิหยังให้ทีมงานเฮากินเนาะค่ะ ก็จั่งเบิ่งว่าเฮาได้สิเฮ็ดอิหยังกินค่ะมื้อนี้ เริ่มบรรเลงคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง บรรเลง ฝ่ายอาหาร ห่างหายไปหลาย
แกบอกแม่ต้มมาโลด ต้มเฮ็ดให้หมูกินน้ำนั่นล่ะ
อืม
มีเพิ่นกินอยู่ดอกป่น
อืม
ป่นบ่ป่นเออเพิ่นเพิ่นกินอยู่
หมูกินแบบนี้อยู่นะ มันเก็บบ่ออกมันแข็ง
โอ้
โอ้
เออต้มหมดโลด
มันเดี๋ยวออกมันแข็ง
ซื้อมา ซื้อมาโลนึงแล้วเอาใส่ช่องฟรีซไว้โอ้ใส่ตู้แช่ไว้มันก็เลยแข็ง
แข็งแข็ง
อืม
ตอนนี้เราก็กำลัง บรรเลงเนาะค่ะ แม่ต้อยก็กำลังหั่นหมู
หั่นหมู
อยู่นี่ล่ะค่ะอยู่ในครัวโอ้
แตงพี่น้องแตง
โอ้ย คุณยายเพิ่นได้บักแตงมาค่ะพี่น้อง
ที่ตำ
เพิ่นสิตำว่าซั่นเป็นตาแซ่บเด้ล่ะบ่ได้ตำโดนเนาะ
อืม
บ่ได้กินโดนเลยเด้แม่หมู่ข่อย บ่มันบ่ค่อยได้เฮ็ดของอั่น
ของบ้านๆของบ้านๆของเราบ่ค่อยเฮ็ด
อีสานกิน แม่น มีตั้งแต่
เฮ็ดแต่ของกินกับข้าวเจ้าเนาะ
จ้า เฮ็ดแต่ของกินกับข้าวเจ้า
อืม งานหลายมันก็ได้เฮ็ดหลาย
แนวมันเฮ็ดส่วนหลาย
มาห้าสิบหกสิบอยู่คน
พออยู่ค่ะ
เออห้าสิบหกสิบชีวิตอยู่ดิ
จ้า
อืม
แต่ว่าว่า
หลาย
เฮ็ดส่วนหลายมันก็ได้หุงข้าวสวยหุงข้าวเจ้าเนาะค่ะก็เลยได้เฮ็ดอาหารไทยค่ะ
คนงานบ่บ่หลุดหกสิบเจ็ดสิบ
จ้า
ก็ได้เฮ็ดหลายหม้อ
แม่
ค่ะจักหน่อยจักหน่อยเฮากับเมืองบรรยากาศบรรยากาศแบบว่า ลูกแตกบึ้มบึ้มมานะคะมันสิบ่ทันค่ะ
แม่น
แตกบึ้มบึ้มมาจักหน่อยค่ะ
ลูก ลูกชายลูกสาวติ
จ้าแม่นเตรียมการไว้กัน
เตรียม ก็ไปนั่งเสืออยู่แล้ว ย่างนั่งรออยู่นี่บ่เห็นหอม
หอมหอมใส่ไม่ต้อยนี่เด่นแม่หอมนี่นี่
ทุกอย่างไม่มี
หอมหัว
หอมอันนี้เลย
หอมต้นข่อยคือลืมซื้อคักแท้
หอมต้นใส่
จัก
หอมแขกเด้นี่
ซุปใส่ซุปหอมต้น
เอาเอา ข่อยลืมซื้อหอม
นี่เลยแม่ซุปซอยใส่รสหัวบ่ใหญ่ดอก
แม่นบ้วนโอ้ย ป้อมนี่บ่
หอมป้อมมีบ่น้อบัดนี้
ต้นหอมมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวหา
เมื่อคืนนี่ข่อยลืมซื้อมา
ไม่มีค่ะต้นหอมไม่มี
เดี๋ยวมีคนผ่านมาก่อนไปซื้อในบ้านจักกำ
ป๊าดเป็นห่วงต่อยหมู เป็นห่วงเขาอีหลี
ขอบคุณแม่ค่ะ
เป็นห่วงจนว่า
หลายๆ
ต้นหอมไม่มี
เรา เราแล่นไปหาต้นพระอีตูหอบถีบมาบดให้ข่อยกินโอ้มาแซ่ให้ข่อยกินเมื่อวาน
เมาสมอ
ข่อยเมาก่อยยังวะ
จะเมาบ่ที่สิตายพุ่นแล้ว
เอา ก้อยบ่สุก
ก่อยสุกอยู่แต่ว่ามันหังเมา
พอเงี้ยคิด
ไปซื้ออันนั้นให้เด้อ ไปซื้อต้นหอมมันผัก
หอมร่วง
หอมรวมให้แน่ คุณยายเพิ่นจะมาซื้อบักเขือ
คือซุปหน่อย
ห้าบาทห้าบาท
มะเขือสู้กิน
มันละห้าบาทเท่านั้น
บ่แพงดอกห้าบาทลงทุนไปโลด
ฮะ
บ่เนี่ยเงินอยู่ในหัน
เอาหลายก็หันรถ
บ่บอกว่าลุง บอกว่าลุงลงทุนไปโลดว่าห้าบาทนึงดอกยังมาถามเงินอยู่
นี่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 
ไขหลายเนาะ
แม่น
โอ้หนังหนัง
นางมัน หมูสามสัน
มีบ่ล่ะบอกเขาเอาอย่างดี
นี่อยู่เอามาจักสองกำสามกำมาโลด หอมร่วม
ตำแตงนะจ๊ะ
แม่ครัว ตัวยอด แม่ครัวที่ตัวยอด
สุดยอดจั่วจ้าจั่วจ้าข้าวเดียว
อืมพี่ต้อยแล้วประจำอยู่นี่
อย่าเบา
นักเตี้ย
หนีหมู่แล้วยังสิมาเว้าให้หมู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อ
อัน ผู้ใดแม่เตี้ยงามว่าแม่เตี้ยงามก็แม่ต้อยยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นแน่ค่ะ
ประชันโฉมความงาม นางประชันโฉมความงามเนี่ยค่ะนี่ ให้กำลังใจเนี่ยค่ะ
บ่ไปงำหมู่ดอก
เอ้า คุณยายคุณยายก็นั่งให้กำลังใจลูกหลานกับพ่อ
โอเค
อะไร
เออ
อะไร
กำลังเตรียมอยู่ลูก
ผ้าบินอีกเตี้ย
เดี๋ยว หมูมันก็เป็นน้ำแข็งอยู่ <laughs> รอจะข้าวลูก เดี๋ยวจะผัดบักแตงกับผัดบักเขือให้
ไผไผสิกิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผัดบักแตงให้ข้าวเดียวลูก
เออ
แป๊บเดียว
รอแป๊บเดียว เดี๋ยวหั่นเครื่องแป๊บเดียว พอดีข้าวสุกน้องเกด ข้าวของเขาก็เสียบลูก พอดีข้าวแล้ว ข้าตะปัดลืมมึงหมอเขา
ข้าตะเมียนสัมภาระติ
อืม เออมึงหมอเขา
ดูดี น่ากินน่าส้มอยู่ มันสิ พายุเขามาบ้าง
พายุแม่
เขาจัง
โอ้มันขึ้นคือว่าสิตกคักตกเนี่ยสินะ
มันตกหมองตกหมองตก
หมด อืม หิวหิวอย่าไปวน มันมักวน
ฝนตกห้ามแบบมันกุย
คุยอีแล้วมาหน้าคน
เมื่อคืนฮ้องกากกากก็ตีสี่พุ่น อัน น้องนอนอยู่นี่บ่แม่เมื่อคืน
นอนนี่ไห้ต้องขึ้นไห้บ่โดนจักเป็นหยังคือมีแนวต่อย ไห้จนว่าแม่บ่ได้นอน
ซ้ำ
อุ้มหวน
ซ้ำพ่ออันนั้น พ่อเพิ่นโทรไปบักหิวมันเห่าหลาย
อืม
ย้านน้องตื่นคือเพิ่นโทรไป มันฮ้องอีหลีได้บักห่าหิวพี่บ้านบักเงิน <laughs> ด่าด่าลูกชายก่อนพี่น้อง ฮ้องโห่โคทั้งกาแตตีสี่พุ่นได้ลุกมาปล่อย บัดลุกมาปล่อยแล้วบ่ได้ปล่อยเลยเด้ แต่หาบักสมคิดมาลามซะก่อนบัดเพราะว่ายามมื้อแลงลามบักสมคิดไว้มันกัดกัน ฝนตกตกย่างหาบักสมคิดจนว่าเปียก ลามลามบักสมคิดแล้วจึงได้ปล่อยบักหิว
ว่าอาทิตย์บ้าน มันได้แดดตั้งไปออกที่ ยุ่นข้างหลังเป็นดอกกระเจียวหลายหลาย
อืม
เจียว เจียวปลา ต้มปลา
จ้ะ
ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวหั่นผักแป๊บเดียว
แป๊บหนึ่ง
เอามาจังมา
แม่ทำความสะอาดอยู่
นี่ทำนี่เออ ก็สิพอดีแล้ว มีหลายกันนั่งหลาย
ค่ะเดี๋ยวกะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ กับแม่เตี้ยใหม่มื้อนี้ล่ะแม่ต้อยสิเล่นงานแม่เตี้ยพี่น้อง เอฟ ซี จังถ้าเบิ่งโลดแม่ต้อยสิเล่นงานอีหยังเล่า
อืมตุ้ยมึงเด้อตุ้ยเด้อแม่ต้อยสิเฮ็ดหยังแม่ แม่ตุ้ยละแม่ แม่ต้อยแล้วสิเฮ็ดหยังให้แม่วะมึงเด้อเป็นพยานเด้อซอยกันเด้อ
มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ละสิเล่นงานแม่เตี้ยเบิ่งไผบอกเราป๋าปล่อยอั่น แม่ยายต้อยถิ่มสิเล่นงานเล่าพี่น้องมื้อนี้ เล่นงานเล่าบักอย่างคักโลดล่ะ
ซอยในเด้อยายเด้อ
<laughs> เล่นงานแม่ยายเตี้ยเด้อมื้อนี้ ส่วนว่าสิเล่นงาน เล่าอีหยังจังถ้า เบิ่งเนาะค่ะว่า
ไผสิเล่นงานไผเด้อบาดนี้ว่า
เฮาสิเล่นงาน ว่าจั่งใด สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ
บ่เอาเด้อ บ่เอาเด้อนิ้วเด้อ
บ่เอาค่ะ เพราะว่า ลูกเต้าก็ เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดแนวกินให้ลูกเต้ากินบ่ทันเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เตี้ยและแม่ต้อยก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า